ธาตุดินช่วงนี้แลดู เขาเรียกว่ามีความหวังอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ที่มันฉุดให้เราไปได้ มีความหวัง มีความตั้งอกตั้งใจ คือมีแสงสว่างรออยู่ คือมีความหวัง คือ เฮงอะ ก็ดีอะ อะ ใช้คำพูดว่าดีดีกว่า เนาะ มีประกายชีวิต มีความมุ่งหวัง มีความตั้งอกตั้งใจ มีพลังเกิดขึ้นนะครับผม พลังนั้นดีไหม สิ่งนั้นดีไหม ดีมากนะครับผม มีพลัง มีความหวัง มีแรงโน้มถ่วง เอ้ย มีแรงดึงดูด มีพลัง มีอำนาจ มีเขาเรียกว่า มีแรงจูงใจที่จะเดินต่อ ที่จะไปต่อ และไปต่อแล้วดีไหม ดี ไปต่อแล้วสำเร็จไหม สำเร็จ ไปต่อแล้วเป็นยังไงก็โอเคอะ ก็ถือว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในขั้นแบบว่าล้ม ล้มมา มันก็มีช่วงนี้ก็คือ เออ มีแรงไปได้ มีแรงไปต่อ ถ้าใครอยู่ในระดับที่ เอ่อ ดีแล้ว ความหวังของเราตอนนี้คือไม่มีปัญหาชีวิตนะ ชีวิตของเราอยู่ในสถานะของคนปกติ มันก็ต่อยอดได้ดีขึ้นอีก อีก สองสาม เลเวล ประมาณนั้น ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบว่ามีแรงบันดาลใจ เป็นคนฮึดสู้ เป็นคนไม่แพ้ มันก็ไปได้เร็วนะครับ ผมใช้คำว่าไปได้เร็วเนาะ เพราะว่า อืม มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามาก มีมากกว่าหรือพิเศษกว่าคนธาตุอื่นนะครับผมไปได้เร็วไปได้ดี มีคนสนับสนุน เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรก็ดูดี มีคนเอ็นดู มีคน support <coughs> ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไป อ่า ไม่ใช่ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเว่นเว้อหรืออะไรที่แบบว่ากับชีวิตตัวเองมาก ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้าง เช่น เอ่อ สมมตินะ เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตั้งใจทำ ทำแบบใช้จิตทำอะ ไม่ต้องทำแล้วเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แล้วถอยหลัง ถอยหลัง แล้วก็เดินหน้าอะไรเงี้ย คือกังวลหรือเว่นเว้อ มันจะไม่สำเร็จ มันจะเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ใช่รูปธรรม หรือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ใช่อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างประมาณอย่างนั้นนะ แต่พอเราเอาเป็นว่าเราสมมติว่าเราจะทำก็ทำไปเลย ทำแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำแบบสมองเบลอๆแบงค์ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันจะสำเร็จแล้วมันก็จะเฮงโคตรๆเลยนะครับผม มันพี่สมไม่ได้พูดเองนะ มันเฮงโคตรๆจริงๆนะ เออ เห็นไหมฮะ ทำแบบไปแบงค์ๆเลย ทำแบบไปแบงค์ๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องคำนวณนะว่า เอ่อ ผลได้ผลเสีย ผลดีผลลบมันประมาณไหนนะครับผม เราวิเคราะห์หรืออะไรได้ มันมีทางออกของมัน แต่ถ้าเรา เราตั้งใจมากอ่ะ พอเราผิดหวังมากแล้วจะเฟล ฉะนั้นจุดจับจุดของความหวัง จับจุดของ balance ชีวิตหรืออารมณ์ตัวเองไว้นิดนึงเนาะ แล้วค่อยๆทำนะครับผม อันนี้คือคำแนะนำนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเฮงอยู่แล้วแหละ ธาตุดินน่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมนี่คือ พลังของคุณมีเยอะมากความตั้งอกตั้งใจหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความดื้อก็ใช่ความตั้งอกตั้งใจหรือความสำเร็จของคุณอะคาดหวังหรือตั้งหวังไว้สูงมากว่าจะต้องเสร็จสำเร็จได้เหรียญได้โล่ เหรียญทองอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะสำเร็จไหมล่ะ ค่อยๆนะกดดันนิดนึงนะครับผมค่อยๆนะค่อยๆทำมันจะกดดันนิดนึงแต่ถามว่า สำเร็จนะ เห็นไหม อืมสำเร็จจ้ะแต่ว่าอย่ากดดันตัวเองเยอะนะอย่าอย่าอย่ากดดันตัวเองเยอะอย่าทำอะไรให้มันเครียดหรือเขาเรียกว่า เยอะแยะกับตัวเองค่อยๆค่อยๆอย่างที่พี่สวนบอกว่าค่อยๆเป็นเห็นไหมมันก็บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะสำเร็จเองนะครับผมอืมค่อยๆเห็นไหมทั้งสามใบเลยค่อยๆ ค่อยๆปรับตัวค่อยๆเดินค่อยๆนู่นนี่นั่นไปอย่าไปแบบจู่โจมหรือหักโหมหรือเป็นกองโจรอ่ะมันจะพลาดนะครับผมเห็นไหม เฮ้ยมันชิวจริงๆนะ มันเก่งนะ มันในที่นี้หมายถึงว่าปัญหาของของเรื่องราวที่มันจะมากระทบเราอะเราเองอะแก้ปัญหาได้และสิ่งที่เราคาดหวังหรือทำโปรเจกต์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็สำเร็จได้เพียงแต่ว่า ค่อยๆชิลๆปรับไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะสำเร็จเองนะครับผมจริงๆนะเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการงานกับการเรียนน่ะมันดีจริงๆนะดูสิแล้วการเงินมันก็โอเคด้วยอืมโดดเด่นมากเรื่องการเรียนกับการงานแล้วก็เรื่องการเงินก็ไม่มีปัญหาเงินน่ะมีอยู่แล้วขี้เหนียวด้วยเพียงแต่ว่าเราจะเอามาใช้แก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ เราคาดหวังมุ่งหวัง มหาศาลมากชัดเจนมากเหนียวแน่นมากว่าจะต้องเสร็จจะต้องสำเร็จจะต้องได้เหรียญเงินได้เหรียญทองอะไรประมาณนี้คือคาดหวังรางวัลเยอะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าชิลๆบ้างชิลๆบ้างมันได้อยู่แล้วเพียงแต่เราปลดเราอยากเกรงหรืออะไรกับมันเยอะเดี๋ยวมันจะพลาดเห็นไหมฮะ เราตั้งใจมากไง จริงๆนะไพ่บอกว่าเราตั้งใจมากอะแต่เราไพ่บอกว่าให้ปลดปล่อยไปบ้างก็ได้คือประมาณว่า อืมคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าตั้งใจหรืออะไรค่อนข้างสูงฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ให้ลดระดับความตึงลดระดับความความ ตึงหรือเกร็งลงมาบ้างให้มันมีอารมณ์ผ่อนคลายบ้างมันจะ smooth แล้วมันก็จะมีความสุขนะเออเห็นไหม ใจเย็นๆนี่ไม่ใช่ว่าการล้มเหลวนะใจเย็นๆสำเร็จแต่ช้าใจเย็นๆนะครับผมแต่บางทีไปฝืนธรรมชาติอ่ะ มันจะไม่ได้อะไรนะ จริงนะ เออถ้าพอให้มันช้าก็ช้าไปบ้างช้าตามมันแล้วเราก็ลิ้วล้อตามมันธรรมชาติรู้จักไหมธรรมะกับธรรมชาติเออนี่ก็สมบูรณ์ดีก็ perfect แล้วไพ่โดยรวมออกมาว่าการงานการเรียนการเงิน perfect สมบูรณ์แต่ช้าลงนิดนึงช้าลงนิดนึงให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้างเราอย่าไปยึดติดเราอย่าไปเหนียวแน่นกับมันมากอืมเรื่องคนรัก เรื่องอะไรต่อมีอะไร หงุดหงิด มีคนพูดเยอะ มีคนอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะมากมาย <chuckles> ทำให้เราปวดหัว ช่างมันเถอะ ผ่อนคลายไปบ้าง ก็ยังบอกเหมือนกันนะ ก็ผ่อนคลายลงไปบ้าง เห็นไหม เราฉลาด มีวุฒิภาวะที่ดี แล้วเราสามารถแก้ไขปรับตัวได้ เพียงแต่ว่า อืม ปัญหาตอนนี้มันหยุมหยิม เยอะแยะเหลือเกินนะครับผม เออ เห็นไหม ด้วยอันนี้พูดถึงในเรื่องในเชิงของวิชาการในระดับ ไอ คิว อี คิว ก็ว่าไป คุณเป็นคนที่มีทัศนคติดี ปรับเปลี่ยนได้ดี แล้วก็เขาเรียกว่ามี ไอ คิว ดีที่จะลดหย่อนความตึงเครียด มีวุฒิภาวะที่ดีอ่ะ มันไม่มีปัญหาหรอก คุณแก้ไขได้ คุณปรับตัวได้ ดีไม่ดีคุณอาจจะพูดคำเดียวแล้วคนอื่น คนที่ฟังเงียบไปเลยก็มีนะ มันจุกนะ เข้าใจปะ <chuckles> เห็นไหมมันมีทางออกนะ อืม เออ นะครับผม ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ หนักแค่ไหน ยากแค่ไหน คุณก็ทำสำเร็จ ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ ช้าลง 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 ความสำเร็จมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอย่ากระตุ้น เราอย่า เราอย่าย่นระยะเวลาให้มันเร็วกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับ